สวัสดีครับ วันนี้ ใน map Egg Wars โอ้ย ทุกทีเลยไม่เคยจะได้เล่น map อื่นบ้างเลย โอ้ คนเดิมอีกแล้วเพื่อน แกกล้าวะ โอ้ โอ้ เหลือสองคนเฉย มาดูเดือดดีกว่า พิมพ์อะไรไม่รู้อะไม่อ่านไม่อ่าน ไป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 เร็วเร็ว วันนี้ขอดูดันวันนี้ขอดูดันเอาเลยเอาเลย เฮ้ย ผิดฝั่งผิดฝั่ง งงทางอ่ะ ปรับเดินดีกว่า โอ้ มันไม่มีมันไม่มีอะไรผิดปกตินะ <laughs> ไม่มีอะไรผิดปกติ โอเคโอเคโอเค ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ เหมือน ห้องนี้จะไม่รีบนะ มันก็แบบไปชิวๆอยู่ ไม่รีบดีกว่าอัปเกรดอันนี้ก่อนแล้วกัน ไม่มีวันอะข้ามเวลาเลย โอเค อัปเกรดฐานเสร็จแล้ว โอ้ใช่แล้วก็วันนี้วันศุกร์ใช่ปะพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์น่าจะมีวันเสาร์อาทิตย์จะมี challenge แน่ <laughs> ฮ่าฮ่า challenge 1-1กัน ซึ่งไม่ใช่เพื่อนคนนี้นะเพื่อนในชีวิต จริงผมนั่นแหละ ใครชนะได้เงิน20 บาทแค่นั้นแหละ challenge 1-1เวทวอล ผมไม่แน่ใจนะว่าเพื่อนผมอะจะโหดจริงหรือเปล่า ขี้เกียจซื้ออาหาร <laughs> ฆ่าตัวตายเนี่ยแหละง่ายกว่าเยอะเลย เฮ้ย ต้องต่อบล็อกแล้วไปป้องกันไข่อีก ไม่ถูกใจ ซื้อชุดเกราะหนังก่อนฮะ โอเค โอเค ไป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 ดูเดือด ดูเดือด ดูเดือดเฉยๆดูเดือดฮะ โอ้ อ้าว <laughs> หายเฉย น่าจะบั๊กเมื่อกี้นี้ โอเค โอเค ย่อดีกว่า <laughs> ไม่ค่อยไว้ใจอันนี้เลย เออ ต่อถอยหลังเนี่ยแหละ ไม่เคยต่อถอยหลังไปครั้งแรกเลย พื้นโฟมไม่ไว้ใจ โอเค โอเค เฮ้ย เพิ่งสังเกต สีเขียว เหลือ3แดงตายแล้ว เหลืองเหลือ2ตอนแรกครบนะ <laughs> งงเลย งงเลย โอเค เอาเพชรก่อนเลย ลืมไปเลยว่าข้างบนก็มีเพชรนี่ <laughs> ไม่น่าต่อมาเลย ลืมตัวไปได้ไง ตอนนี้น่าจะอัปเกรดอยู่สินะ ซื้ออาหารเผื่อไว้ก่อน เดี๋ยวหมด โอเค <laughs> ผมเห็นเพื่อนเดินค้าง ไม่ได้เดินค้างอ่ะ เหมือนเดินกระตุกยังไงก็ไม่รู้ ไปที่เน็ตอีกแล้วเหรอ เอาจริงดิ ไปที่เน็ตบ่อยจังเลย บ่อยมากๆเลย แอปเอมิงโกอย่าเพิ่งมา ขอเวลาก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> ไม่ต้องแชร์มาเลย ไอแอปตัวปัญหา เนี่ย โอเค ไปที่เน็ตจริงๆแล้ว นี่เปิด2อย่างแล้วนะ ทั้งเน็ตส่วนตัวทั้งเน็ตบ้าน โอ้โห อัปเกรดทองเร็วจังเลย แล้วทอง ยังไม่ได้ไปตรงกลางไม่ใช่เหรอตอนแรก ผมเพิ่งต่อไปนะ เฮ้ย โอ้โห หนักเลย <laughs> หนักเลย มาข้างบนเนี่ย เพื่อน <laughs> อยู่ดีๆก็คือคำว่าแพ้ ตกแมปดิ <laughs> เฮ้ยแต่ก็ดีนะที่มีสองคนอะ ไม่มีคนอื่นแย่ง ฮะ เมื่อกี้อะไรอะ เพื่อนก็ยังปกติอยู่เลยเฮ้ย เมื่อกี้อะไรอะเหมือนเห็นธนูเลย โอ้โหว่าแล้ว เนี่ยเป็นที่เน็ตผมจริงๆ ตีไม่ได้เลย ผมก็กดไปแล้วนะ เฮ้ยเจอคนรีบร้อน <coughs> แป๊บแป๊บซื้อ โอ้ไม่ทันแล้ว หนีดีกว่าไม่สนใครแล้ว เอาเพื่อนกันหนี หนีกันเถอะไม่สนใครแล้ว โอ้โห น่าสนใจจริงๆ เร็วๆเพื่อนเร็วๆเร็วๆระวังไล่ล่ามา โอ้เป็นที่เน็ตอ่ะ ตามเพื่อนตามเพื่อนตามเพื่อน เอาขอคืนนะขอคืนขอคืน โอเค รอบนี้ทำไม <laughs> ทำไมเวลามันไปแบบรวดเร็วจริงๆเลย โอ้ โอ้โห โอ้โห แบบนี้ไม่เอาแล้ว <laughs> เจอแค้นโหเฉยเลย แล้วเพื่อนหายไปไหนอะ อย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวคนไทยใช่ปะไม่ใช่คนอังกฤษแล้วไป ไปไปไป มันทำตีมาทำไม่ใช่เตียงดิหมายถึงไข่ มาทำไข่เราแตกแล้วอะขอคืนนะ อ๋อมันเน็ต ping อ่ะ แพ้ตอนไหนเนี่ย มัน ping อ่ะ มันเล่นไม่ได้เนี่ย มันเล่นไม่ได้ เน็ต ping ช่วงนี้เน็ตบ้าน มีปัญหา บ่อยจัดเลย <laughs> ไม่เหมือนกับเน็ตโรงเรียน แล้วไงต่อ เดี๋ยวบอกตัวค้างเหรออ๋อแล้วไป แล้วไป เออฮะโอเค เฮ้ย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  โอเค รอเกมเข้าแค่นั้นแหละ ไม่ใช่ดิหมายถึงรอเข้าเกม <laughs> พูดสลับคำโทษทีโทษที คนมันต้องมีผิดพลาดกันบ้างแหละ <laughs> พูดสลับคำอ่ะ โอ้เป็นที่เน็ตเลยเน็ตจริงๆ <laughs> รอบสอง ถ้ารอบสองจบผมเลิกอัดเลย ถ้ารอบนี้จบนะ คือเน็ตจะปิงไปไหนก็ไม่รู้เน็ตมันจะใช้งานไม่ได้ฮะ ว้าว เขียวสะ ทำไมมันชอบเด้งทุกทีเลยเนี่ย เฮ้ยอะไร เนี่ยดูดิ ช่วงนี้คนใส่หน้าไอรอนแมนเนี่ย โอ้ เห็นใช่ไหมทุกคน เมื่อกี้อะไรวะน่ะ ตายเฉย ตายเฉยเลย ปกติไม่ใส่กันเลยอะ ทำไมปีนี้ใส่กันเยอะจัดเลย <laughs> สีเขียวเหลือหนึ่ง <laughs> เฮ้ย อย่ามองดูดิว่าเป็น AFK อ่ะ ก็กำลัง auto farm อยู่เนี่ยโอ้ ขอข้ามเวลาเลย มันเสียเวลาจุดอัปเกรดเนี่ยแหละ โอ้โห แล้วโทรศัพท์ไม่ไปเลย <laughs> โอเค ตอนนี้อัปเกรดหมดแล้ว โอ้ กว่าจะอัปเกรดเสร็จ ผมรู้แล้วทำไมเกมแหลก เกมแหลกแล้วก็เน็ตไม่ดีด้วย <laughs> ผมต้องหยุดอัดสักพักหนึ่งอะ แล้วก็รออัปเกรด ไอพวกเนี้ย ให้เต็มหมดอะ เออ ตอนแรกผมก็สงสัยว่าทุกคนหายไปไหนหมด <laughs> ไม่เอาเพชรข้างบนนี้นี่เอง ผมไม่เอา ผมรีบร้อน โห ปรับมุมกล้องนี้ไม่ได้เลย รอวันพรุ่งนี้เลย challenge ใครชนะได้เงิน20 บาท <laughs> มันก็ไม่คุ้มนะ แล้วอะทำไปเถอะ โอเค <laughs> สีเขียวเหลือ1คนอะคิดดูดิ <laughs> โอ้ ทีมเราได้เปรียบแน่เลย ทีมสีแดงเนี่ย ได้เปรียบแน่ เหลืองออกไป1โอเค บล็อกไม่พอจริงด้วย โอ้ย นิดเดียวเอง 30 บล็อกไม่พอ เออไปเลย ตรงนี้มันมีกำแพงล่องหนนี่น่ะ หลังพ่อค้าเนี่ย เอาเพชรมั่งดี เฮ้ย มึงกล้า <laughs> กล้าเหรอ โอ้โห กล้าเหรอฮะ กล้าเหรอฮะ แกไม่ใช่ผู้เล่นเก่านะ เข้าใจไหม ข้านี่แหละเป็นผู้เล่นเก่ามา4 ปีแล้ว ครบรอบ4 ปีแล้ว แล้วปิดด้วยนะ ปิดแบบไม่ให้ใครเอาอ่ะ ขี้ก๊อปหน้าไอรอนแมนเนี่ย แล้ว ฮะ แล้วทองมันตอบได้ไง ปกติมันต้องไปเอาจากตรงเนี้ยก่อนแล้วก็ไปอัปเกรด อันนี้มันมีให้เลยอ่ะ เออ เสร็จแล้วเขาปรับแน่เลย ตอนแรกมันไม่ได้มีให้ไง โอ้แต่อยากได้แมปมังกรอะ มังกรได้เพชรโคตรเยอะ รอบหนึ่งได้30เพชรอะ น่าจะได้ตา ทีละ10นาทีมั้ง แล้วไหนเนี่ยทางลง ปิดทางอะใครจะไปรู้วะ เฮ้ย ไม่ได้ต่างอะไรเลยอะ ไร้ประโยชน์อะ ยกเว้นเพื่อน <laughs> อันนี้ไม่นับนะ <laughs> ไม่จริงอะ ล่วงต่อหน้าเลย กำลังจะทักเลยว่ามีประโยชน์ สายอัปเกรดมั้ง น่าจะเป็นสายอัปเกรด ลิ้นมันพันกัน เข้าใจไหม พันกันอีกแล้ว อ๋อต่อให้เลยเหรอครับ ขอบคุณมากเลย โอเค ไปเลยดีกว่า ผมกดแล้วอ่ะ มันไม่ไป บุก ไม่บุกดีกว่า ไปดูเฉยๆแล้วกัน อ๋อ อยู่ดีๆก็ปิดเองเฉย มาดูเฉยๆครับ ผมไม่ได้มาบุกนะครับ ไม่อยู่ซะด้วย อย่างนี้ก็อีสีเลย ไม่มานะ ไม่ได้มานะ ต่อบล็อกถอยหลังดีกว่า ได้เปรียบกว่าเยอะเลย โอ้ต่อบล็อกถอยหลังไม่ค่อยเก่งนะ เดี๋ยวต้องไปลองเวทวอลดู ว่ามันจะเร็วแค่ไหน ช่างมันไม่สนลูกใคร <laughs> ไม่สน มีคนเดียว <laughs> ทำไมรอบนี้ไม่มีใครไปข้างบนเลยแฮะ ถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นนะ คนจะชอบไปข้างบนกัน เซิร์ฟนี้ไม่มีใครไปข้างบนเลยอะ สีฟ้าไม่มาตรงกลางเลย แล้วเหลืองอะ โอ้เขียวไปเหลืองเหรอ โอ้เซิร์ฟเป็นคนดีทางเซิร์ฟ <laughs> เป็นคนชั่วจริงอะอ้าวเอาไม่สนแล้วไม่สนแล้ว <laughs> ไม่พูดดีกว่า <laughs> ตายไปหนึ่ง เดี๋ยว ไปหาก่อนเลย ชุดเกราะเพชรแน่เลย <laughs> ไม่ไว้ใจเลย โหว่าแล้ว กูตายก็ได้เว้ย <laughs> เฮ้ยยอมตายก็ได้ ดูเพื่อนแค่นั้นแหละ ฮะอยู่ที่สองได้ไง งงเลยงงเลยอยู่ดีก็คือบอกว่าอยู่ที่สอง <laughs> ทั้งที่เหลือง กับฟ้าไข่ยังไม่แตกเนาะยังอยู่ <laughs> ว่าแล้วเชียวว่าสีเขียวตัวเป็นชุดเกราะเพชร ขึ้นไปดูก่อน เพื่อนยังอยู่ใช่ไหมโอเคยังอยู่ ถ้าเพื่อนจบ ถ้าเพื่อนไม่ใช่ดิผมหมายถึง <laughs> ถ้าเพื่อนตายผมเลิกอัดทันทีแค่นั้นแหละ อ้าวสีฟ้าออกเป็นหนึ่งครับ โอเคตอนนี้2 1กับ1แล้วก็2 2 1 1 2เรียงลำดับดีอยู่ เฮ้ยไม่จริง ผมคิดว่าใช้เวลาแน่นานแน่เลยอะ ไม่อยากอัดต่อยาวๆอะแล้วผมเลิกอัดเลยแล้วกันนะแล้วก็ลาก่อนแค่นี้นะครับบ๊ายบาย